สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านมาพูดมาคุยนะครับ ถึงดวงชะตาไกด์รายดวงชะตาของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนี่นะครับคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม นะครับว่าดวงในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนี่นะครับจะเป็นไปในแนวทางใดจะเป็นแบบไหนทิศทางใดนี่ นะครับสามารถรับชมรับฟังได้ในคลิปนี้ซึ่งในเดือนนี้นะครับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่นะครับ ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง นะครับในวันที่ เก้า มีนาดาวพุธย้ายเข้าราศีกุมวันที่ สิบสี่ นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมีนวันที่ สิบเจ็ด ดาวเกตุย้ายเข้าราศีตุลวันที่ สิบเก้า ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีมีน วันที่ ยี่สิบหก ดาวพุธย้ายเข้าราศีมีนและวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีกุมซึ่งดาวที่ให้คุณก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เป็นอุจจาวิราช นะครับดาวเสาร์ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีดาวอังคารได้ตำแหน่งที่เป็นราชาโชคและดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวราหูเป็นปะก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งดาวเหล่านี้จะส่งผลต่อชาวราศีเมษยังไงนั้นนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับซึ่งดวงชะตาของชาวราศีเมษหรือชาวลัคนาราศีเมษนี่นะครับประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเรื่องของการเงินนะครับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบแปด มีนาคม ดวงการเงินของชาวราศีเมษถือว่ามีความราบรื่นนะครับมีเพื่อนมีมิตรสหายเพื่อนฝูงให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาในเรื่องของการเงิน นะครับและในช่วงวันที่ เก้า มีนาคมดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุม นะครับดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมสถิตในภพราพะร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันเพราะนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีเมษนะครับในช่วงนี้การพูดคุยการเจรจาการติดต่อสื่อสาร หรือการประกอบอาชีพธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะครับหรือใช้สื่อสังคมออนไลน์เข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการประกอบอาชีพในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานนะครับสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จจะนำมาซึ่งความหวัง จะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับท่านนะครับแต่ชาวราศีเมษนี่ครับท่านจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของการเงินในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวศุกร์โคจรไปสถิตอยู่ในภพวินาศเพราะนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีเมษนะครับท่านจะมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยมีเรื่องที่ต้องใช้เงินเพิ่มมากขึ้นมีรายจ่ายเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องมาหยิบมายืมเงิน นะครับธุรกิจกิจการต่างๆในช่วงนี้ก็จะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้าง ซึ่งชาวราศีเมษนะครับในช่วงนี้ท่านจะต้องมีการหมุนเวียนเงินมีการหมุนเงินเอาเงินไปทำนู่นนี่นั่นอยู่ตลอดเวลามันจะส่งผลดีให้การเงินของท่านดีขึ้น นะครับ แต่นะครับมันก็ดีหน่อยนะ ในช่วงปลายเดือนมีนา ในช่วงปลายเดือนมีนา คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเป็นต้นไปนี่นะครับดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรไปสถิตในภพราพะในราศีกุมนะครับซึ่งดาวพฤหัสบดีนี้นะครับ เป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งคุณงามความดี เมื่อไปสถิตในตำแหน่งที่ดีในภพราพะของชาวราศีเมษนะครับจะทำให้ในช่วงนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปแล้วชาวราศีเมษนะครับก็จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับในเรื่องต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนี่นะครับหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็นำโชคลาภนำของรางวัลนำความสำเร็จนำความหวังมาให้ท่าน นะครับทำอะไรก็มักจะมีโชคช่วยอยู่เสมอไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรมาก็มักจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับบางครั้งชาวราศีเมษนะท่านอยู่เฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีคนออกเงินให้ในเรื่องของค่าเล่าเรียนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆในช่วงนี้นะครับชาวราศีเมษท่านจะได้ทานอาหารฟรีอยู่บ่อยๆนะครับเพราะมีคนไปเลี้ยงบ่อยมากนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีเกณฑ์นะครับที่จะถูกรางวัลใหญ่ได้รับโชคก้อนใหญ่นะครับได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เขาให้ความรักความเอ็นดูนะครับได้รับตำแหน่งที่มีความสำคัญมากนะครับได้รับความตำแหน่งที่มีความสำคัญมากขึ้นนะครับมักมีลาภจากการศึกษาเล่าเรียนจากการเรียนรู้จากความเชื่อจากการเดินทางไกลนะครับซึ่งถือว่าการเงินและโชคลาภของชาวราศีเมษในช่วงปลายเดือนมีนานี่ครับดีมากๆเลยทีเดียวนะอันนี้คือดวงในด้านของการเงินนะครับต่อมานะครับ ด้านต่อมาก็คือดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับก็คือดาวเสาร์ ดาวเสาร์ตรงนี้นี่ก็ได้ตำแหน่งที่เป็นเกษตราธิบดีเพราะนั้นจะส่งผลให้การงานของชาวราศีเมษนี่นะครับค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงหรือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาก็สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยความเป็นเกษตราธิบดีของดาวเสาร์ และในช่วงต้นเดือนนะครับถือว่าการงานของชาวราศีเมษนี่นะครับเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับแต่ในช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมนะครับชาวราศีเมษจะต้องระมัดระวังในเรื่องของลูกจ้างบริวารลูกน้อง นะครับผู้ใต้บังคับบัญชาอาจจะนำความเดือดร้อน หรือนำมาซึ่งปัญหาอุปสรรคมาเข้ามาสู่ชีวิตท่านหรือบุตรธิดาคนรักอาจจะนำความทุกข์กายทุกข์ใจเข้ามาสู่ชีวิตท่านเข้ามาสู่ครอบครัวของท่านนะครับเพราะดาวที่ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะไปสถิตในภพวินาศนะครับแต่ก็ยังดีที่ในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเป็นต้นไปนี่นะครับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะไปสถิตในภพราพะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวแห่งคุณงามความดีนี่นะครับไปไปสถิตในตำแหน่งที่ดีมันก็จะส่งผลดีนะต่อชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของการงานก็มีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะครับจะคิดจะทำอะไรหรือมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามาท่านก็มักจะผ่านไปได้เพราะมีโชคช่วยอยู่เสมอนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาเป็นต้นไปนะครับคนที่ทำงานประจำเป็นข้าราชการลูกจ้างประจำทั้งหน่วยงานของรัฐและเอกชนท่านก็จะมีโอกาสสูงมีเกณฑ์สูงนะครับที่ท่านจะได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนเงินเดือนเพราะผู้หลักผู้ใหญ่เพราะเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาให้ความรักความเอ็นดูคนที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวประกอบอาชีพค้าขายในช่วงปลายเดือนมีนาเป็นต้นไปธุรกิจการงานการค้าขายของท่าน นะครับจะเป็นไปได้ด้วยดี นะครับจะเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นมีกำไรออกดอกออกผลนะครับส่วนคนที่ในช่วงผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ธุรกิจเป็นไปได้ด้วยความราบรื่น ธุรกิจมีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จนะครับในช่วงปลายเดือน ท่านจะได้ขยับขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น นะครับอันนี้คือดวงการงาน ของชาวราศีเมษนะครับต่อมานะครับด้านสุดท้ายนะครับที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือดวงในเรื่องของความรัก นะครับดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยนะครับ คือในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าความรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับดูดีมีชีวิตชีวา นะครับ มีความ happy ขึ้นมาชีวิตคู่ชีวิตรักชีวิตครอบครัวเป็นไปด้วยความราบรื่นนะครับค่อนข้างที่จะ happy มีความสุข และในเดือนมีนาคมนี้ในช่วงต้นเดือนก็ยังเป็นเหมือนในช่วงเดือนที่ผ่านมา happy มีความสุขมีชีวิตชีวานี่นะครับและในช่วงวันที่ สิบเก้า มีนาคมเป็นต้นไปชาวราศีเมษนี่นะครับท่านจะต้องมีสติให้มากในเรื่องของความรักในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นะครับ เพราะดาวเจ้าเรือนความรักของท่านก็คือดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในภพวินาศในราศีมีนเพราะนั้นจะทำให้ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหามีอุปสรรคเพิ่มเข้ามาคนรักคู่ครองหรือแฟนท่านอาจจะนำมา ซึ่งความเดือดเนื้อหรือความเดือดร้อน นะครับ ในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจเดือดเนื้อร้อนใจนะครับมาให้ท่านหรือคู่ครอง อ่าได้คู่ครองได้คนรักก็เป็นคนที่มีประวัติความหลัง มีหนี้สินมีภาระนะครับเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือมีลูกติดอะไรประมาณนี้นี่นะครับส่วนคนที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีปัญหานะคนที่แต่งงานแล้วชาวราศีเมษนะครับก็อาจจะมีปัญหาต้องอ่าแยกย้ายกันอยู่นะครับในช่วง เดือนเมษาสักระยะหนึ่งหรือคู่ครองคนรัก นะครับ ก็มักจะคบมักจะคุยกับ หลายคนไม่ได้คุยแค่คนคนเดียวนะครับคุยหลายคนเป็นคนเจ้าประเภทคนเจ้าชู้นะครับ คนรักไปไปมามาคิดจะมาก็มาคิดจะไปก็ไปเนี่ยนะครับเพราะนั้นความรักชุดในช่วงหลังวันที่สิบเก้านะครับมีนาคมชาวราศีเมษจึงต้องระมัดระวังมีสติให้มาก ส่วนคนโสดนะครับความรักในช่วงต้นเดือนก็ถือว่า พอมีโอกาสอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับการที่ท่านจะคบใครชอบใครก็ต้องคิดให้มาก ใช้สติให้เยอะเพราะคนที่ท่านรักคนที่ท่านคบหรือตัดสินใจตกลงปรงใจสานความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเขาอาจจะนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับท่านความทุกข์กายทุกข์ใจนำมาสู่ท่านหรือเขาอาจจะมีภาระมีเบื้องหลังที่ไม่ได้เปิดเผยให้ท่านรู้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาตามมาในภายหลังนี่นะครับอันนี้คือดวงชะตาของชาว ราศีเมษนะครับในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักก็จะประมาณนี้ ซึ่งก็ถือว่าเมื่อดาวพฤหัสโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งก็ส่งผลดีนะครับในเรื่องการเงินการงานให้กับชาว ราศีเมษพอสมควรนี่นะครับแต่ในเรื่องของความรักก็ต้องระมัดระวัง นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงเฮงรวยรวยนะครับถูกหวยรางวัลใหญ่ ขอบคุณและสวัสดีครับ